การที่เรานะครับเกิดตุ่มฝีบริเวณใต้รักแร้นะครับ รวมถึงมีขนร่วงนะครับ เป็นเรื่องปกติครับที่อาจพบได้ในหน้าร้อนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นแค่เม็ดนะครับ หรือ สอง เม็ดสามเม็ดเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าหากเป็นมากๆครับ เป็นมากคือไง เป็นมากทั้งรักแร้อย่างเงี้ย โดยส่วนมากที่ผมเจอนะจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ก็จะเกิดจากการที่ว่าใช้สารระงับกลิ่นกายนะครับ หรือในกลุ่มที่เป็นพวกโรลออนสเปรย์ที่ผสมในกลุ่มที่เป็นสารระงับเหงื่อเข้าไปนะครับอลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตนั่นเองเข้าไปทำให้ว่าไปปิดกั้นการระบายของตัวเหงื่อของเรา ซึ่งปกติก็จะมีการระบายออกอยู่แล้วเวลาร้อนเนาะพอไปอุดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับรูขุมขนก็อักเสบนั่นเองพออักเสบเกิดอะไรขึ้นครับคราวนี้ก็เกิดการร่วงของเส้นขนนั่นเอง ดังนั้นนะครับในการเลือกผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายในช่วงหน้าร้อนเนี้ยผมแนะนำเลยครับว่า หรือว่าไม่ช่วงหน้าร้อนก็ตามในช่วงอื่นก็ตามนะครับ ควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่ไม่มีสารระงับเหงื่อครับจึงจะปลอดภัยครับและในช่วงนี้นะครับถ้าหากใครนะครับต้องการหาผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะครับที่ไม่มีสารระงับเหงื่อนะครับและไม่ต้องคอยกังวลเกี่ยวกับเรื่องฝีตุ่มหนองใต้รักแร้ของเรานะครับรวมถึงเส้นขนจักแร้หลุด ผมแนะนำครับนี่เลย สูตรมาตรฐานครับเป็นสูตรที่ไม่มีสารระงับเหงื่อและที่สำคัญครับดับกลิ่นกายได้ยาวนานครับแต่ถ้าหากบางท่านนะครับอาจจะชอบที่มีน้ำหอมนะครับผมก็มีให้เลือกครับนี่เลย ตัวนี้นะครับนี่เลย อันนี้สูตรสำหรับท่านชายครับก็จะมีกลิ่นให้เลือกครับสำหรับผู้ชายนะครับ และสำหรับผู้หญิงครับก็จะมาซีกนี้ครับสีเขียวสีม่วงสีส้มและสีชมพูครับก็จะมีสีให้เลือกครับ เพียงใช้แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วครับ